ครับก็มาสวัสดีกันนะครับ ผมอาจารย์เนตรทิพย์โหรเศรษฐีนะครับ เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พลโหรกฤษณะ อ่าเป็นนักพยากรณ์ของชมรมโหรเศรษฐีนะครับ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์สั้นๆเนาะพูดถึงลัคนาชาวลัคนาราศีกันกันต่อจากราศีสิงห์นะครับ ชาวลัคนาราศีกันนะครับ ดวงที่ถูกโฉลกก็จะมีอยู่สามลัคนาราศีเกิดนะครับ ร่วมหุ้นลงทุนหรืออ่าเป็นคู่ครองนะครับทำธุรกิจร่วมกันและประสบความสำเร็จก็หนึ่งได้แก่ชาวลัคนาราศี มีนนะครับอ่าอันดับสองก็ได้แก่เราชาวลัคนาราศีพฤษภ และสามก็ได้แก่ลัคนาราศีกรกฎนะครับ อันนี้ทำธุรกิจร่วมกันร่วมหุ้นลงทุนประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ทุกคนได้ติดตามนะครับ นี่เป็นคอนเทนต์สั้นๆก็คือสรุปแล้วลัคนาราศีกันลัคนาคือเวลาเกิดเนาะราศีคือเดือนอ่าวันที่เกิด ลัคนาราศีกันเรามา เรียกรวมกันเลยนะครับบางคนลัคนากับราศีไม่ตรงกันนะ ลัคนาราศีกัน นะครับ สรุปนะครับลัคนาราศีกันดวงที่ถูกโฉลกกับลัคนาราศีกัน หนึ่งราศี มีนนะครับสองราศีพฤษภสามราศี กรกฎนะครับ อันนี้ร่วมหุ้นลงทุนประสบความสำเร็จ แล้วสุดท้ายก็อย่าลืม สวดมนต์อุทิศบุญกุศลนั่งสมาธิกรรมฐานแผ่เมตตา ให้กับบิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตานะครับ เทวดาที่ปกปักรักษาตัวเรานะครับ ผมจะทิ้งท้ายไว้ทุกครั้งที่ทำคอนเทนต์เนาะให้เพื่อนๆได้ เอาไปดูแล้วไปปฏิบัติธรรมเอ้ยไปไปปฏิบัติตาม นะ ทำมนต์สวดมนต์ไหว้พระนะครับ สิ่งดีๆก็จะเข้ามากับชีวิตตัวเราเองนั่นแหละไม่ไม่ไม่ใช่ใครเราทำก็เพื่อตัวเราเอง นะ ใครทำดีได้ดี อาจารย์สอนมาไว้ใครทำดีได้ดีนะ ใครทำไม่ดีก็เรื่องของเขา มันก็อยู่ที่เขาเองนะครับ อันนี้ทุกคนนะครับ พระท่านก็สอนอาจารย์ท่านก็สอน นะอืมใครทำอะไรก็ได้อันนั้นแหละเนาะ อ่ะก็ฝากเอาไว้นะครับ เป็นคอนเทนต์สั้นๆนะครับ ให้ติดตามกัน ฝากกันไว้ด้วย ใครอยากดูตรวจชะตาส่วนตัวนะครับ อย่าลืมติดตามอาจารย์เนตรทิพย์โหรเศรษฐีเข้าไปที่โปรไฟล์ ห้องเขียวนะครับ เข้าไปดูนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ นะครับ อยากดูดวงส่วนตัวให้ลึกๆ ดูอดีต ปัจจุบันและอนาคต เลขเจ็ดตัวเก้าฐานนะครับ แม่น ปัง ขอบคุณครับ